เกาะพีพีเนี่ยนะครับ เป็นเกาะที่หลายๆคนน่าจะรู้จัก ที่เนี่ยนะครับ มีหาดที่เราสามารถนั่งเรือไปเที่ยวชมได้หลายๆจุด อ่าวที่เนี่ยมีชื่อเสียงติดอันดับโลกเลยนะครับ ตอนนี้เราเจอลิงแล้วนะครับผมไปกัน ครั้งนี้เราจะพามาเที่ยวเกาะพีพี ในการซื้อแพ็กเกจ 3 วัน 2 คืน รวมที่พัก รวมกิจกรรม และที่นี่คือเกาะพีพี 3 วัน 2 คืน จังหวัดกระบี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง poksaisanim นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินจังหวัดกระบี่นะครับผม เดี๋ยวเราตอนนี้กำลังจะรอรถตู้นะครับ เพื่อมารับเราไปที่ท่าเรือนะครับผม เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปที่เกาะพีพีนะครับผม ทริปนี้นะครับผมคือเป็นทริปเกาะพีพีนะครับผม 3 วัน 2 คืนนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่รถตู้นะครับผม อันนี้เจ้าหน้าที่ Ago Travel นะครับที่เราจองทริปไว้ มีคนเข็นด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องถือ โอเคครับ เรือมาแล้วนะครับ อันนี้คือบัตรผ่านขึ้นเรือนะครับ ท่าเรือคลองจีลาดนะครับ นี่ครับเรือเฟอร์รี่ คนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ ยังเหลือที่นั่งเยอะแยะเลย เขามีขนมและของกินจำหน่ายด้วยนะครับบนเรือ ถึงท่าเรือแล้วนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเพื่อไปที่พักนะครับผม พนักงานของโรงแรมนะครับ มาช่วยขนกระเป๋า ที่พักค่อนข้างไกลนะครับผม เดี๋ยวเดินไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้ว ที่นี่อากาศร้อนเหมือนกันนะครับผม ถึงแล้วนะครับพีพีอันดามันบีชรีสอร์ทนะครับผม นี่ครับผมที่พักของเรานะครับผม ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังเช็คอินข้างในนะครับผมนะเข้ามาในห้องแล้วนะครับผม อันนี้คือเตียงนะครับผมนี่แล้วก็อันนี้เป็นมุมทีวีนะครับ แล้วก็มีกาน้ำร้อนเอาไว้ชงกาแฟนะครับผม แล้วตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ห้องน้ำนะครับผม อันนี้ โอเคมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฝักบัว ตรงนี้ก็ออกไปทางระเบียงทางเดิน ที่พักที่นี่เขาชื่ออันดามันบีชรีสอร์ทตอนนี้อยู่ในห้องแล้วนะครับผม ห้องค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เราทำการจองล่วงหน้าประมาณ 1 เดือนนะครับ ของเราจองมาเป็นกลุ่มหลายคนนะครับ มีประมาณ 10 คน แล้วก็เราจองกันไปนี่ประมาณ 4 ห้องนะครับ ใน 1 ห้องจะมี 2 เตียงครับจะนอนได้ 2 คน ที่นี่เขามี Wi-Fi สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องเข้ารหัสนะครับ เมื่อกี้เราเห็นสระว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวเราอาจจะลงไปเล่นน้ำสักแป๊บนะครับผม ไปว่ายน้ำที่สระแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเรากำลังจะเดินไปที่ร้านชาวเกาะนะครับผมเพราะเมื่อกี้เราถามที่แคชเชียร์นะครับแคชเชียร์บอกว่า ร้านชาวเกาะนะครับผมเป็นอาหารทะเลที่ว่าสดนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันเพราะว่าตอนนี้หิวแล้ว กลับมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันแรกก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับผมเพราะว่าเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตื่นตั้งแต่ตี 4นะครับผมแล้วก็เดินทางนะครับผมขึ้นเครื่องมาเนาะแล้วก็กว่า จะมาต่อเครื่องที่สนามบินดอนเมืองนะครับผมแล้วก็มาที่จังหวัดกระบี่นะครับผมแล้วก็ทำการลงเรือนะครับผมเพื่อจะข้ามเกาะมาที่เกาะพีพีนะครับผมพอมาถึงเสร็จก็ มาว่ายน้ำเล่นอีกนะครับว่ายน้ำเสร็จกินข้าวแล้วก็ไปเดินเที่ยวที่บริเวณรอบเกาะนะครับผมก็วันนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผม อรุณสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปกินอาหารเช้ากันนะครับผม ที่นี่เขาก็จะมีอาหารเช้าเดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่มุมกับข้าวนะครับ มีซีเรียลอาหารเช้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นผลไม้และผักสลัดนะครับ นี่รอเขาทอดไข่นะครับ ไข่ดาว เนี่ยครับ จัดกันจุกๆเลยนะครับ น่ากินมาก
ตอนนี้นะครับผมทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปขึ้นเรือนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเป็นนั่งเรือหางยาวของชาวบ้านนะครับผมอันนี้เราไปกัน10คนนะครับที่นี่ส่วนใหญ่จะมีแต่ชาวต่างชาตินะครับผม วันที่2แล้วผมยังไม่เห็นคนไทยเลยนะครับนอกจาก พนักงานที่อยู่บนนี้นะครับเดี๋ยวเรือหางยาวจะมา ถึงที่นี่ประมาณ 8:30 นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกัน9จุดนะครับผมเดี๋ยวจะมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคถึงแล้วนะครับผมเรือเรามารับแล้วเช้านี้ เดี๋ยวเราก็จะไป ดำน้ำดูปะการังกันนะครับ
โอ้โหคนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะลงกันตรงนี้เลยนะครับ
ตอนนี้นะครับผมเราลงเรือมาแล้วนะครับอยู่ที่อ่าวมาหยานะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ เข้ามาในนี้คนเยอะมากนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีให้ไปศึกษาธรรมชาตินะครับผมเดี๋ยวเราก็ดูตามป้ายไปนะครับถึงแล้วนะครับตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะครับผมที่เขามาถ่ายรูปกันนะครับคนเขามายืนต่อคิวถ่ายรูปกันนะครับ เนี่ยครับตรงนี้วิวเป็นจุดที่สวยมากครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันที่นี่นะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากเลยนะครับผมเขาจะปล่อยเราลงตรงนี้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาเรือมารับนะครับ อ่าวมาหยานะครับอยู่ในพื้นที่ดูแลรักษาของอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์แห่งอันดามันนะครับเนื่องจากการพังทลายและการยุบตัวของหน้าผาตามธรรมชาติจนเกิดลักษณะพื้นที่เป็นอ่าวคล้ายรูปพระจันทร์ที่โอบล้อมด้วยภูเขาหินปูนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะมีการปิดเกาะเพื่อให้ธรรมชาติได้รักษาและฟื้นฟูเป็นเวลา2เดือนในช่วงวันที่1สิงหาคมถึง30กันยายนของทุกปีตอนนี้นะครับผมเรามาถึงที่อ่าวลิงแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำตื้นตรงนี้กันก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับผมลงมาที่อ่าวลิงนะครับอ่าวลิงที่นี่ก็เขาบอกว่ามันจะมีลิงออกมาหาอาหารนะครับผมตรงนี้เขาสามารถเล่นน้ำได้ครับแล้วก็อย่าทิ้งสิ่งของไว้ข้างล่างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลิงเขาจะมาคว้าเอานะครับผมแล้วก็อย่าให้อาหารลิงด้วยนะครับผมตอนนี้เราเจอลิงแล้วนะครับผมไปกัน ตอนนี้เราลงมาแวะกินข้าวตอนเที่ยงนะครับแต่ตอนนี้เป็นเวลา2 โมงแล้วที่นี่เขาจะมีตลาดนะครับเดี๋ยวเราไปหาซื้ออะไรกินในนั้นกัน ที่นี่นะครับอ่าวนุ้ยนะครับ เป็นที่สุดท้ายที่เราลงมาเล่นน้ำกันนะครับ แต่เผอิญว่าพอดีแบตหมดก่อนนะครับผม เลยถ่ายได้นิดเดียวนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังออกจากที่พักนะครับผม วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปขึ้นเรือกันนะครับผม เพื่อจะกลับที่ฝั่งกระบี่ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันบนฝั่งอีก1วันนะครับผม ของเราจะขึ้นเรือเวลาประมาณ 10:30 นะครับผม ก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับผม ไปถึงฝั่งกระบี่ ตอนนี้ลงเรือแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรากำลังรอรถตู้นะครับ มารับเราไปทานข้าวนะครับ แล้วก็ลวดเที่ยวในเมืองนะครับ ตอนนี้รถเข้ามาข้างในไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปหารถตู้ ข้างนอกนะครับ เขาไม่ให้เข้ามาในท่าเรือนะครับ เดี๋ยวตอนนี้แวะซื้อของฝากก่อนชื่อร้านจี้ออนะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่คาเฟ่กันนะครับผม เพราะว่าคาเฟ่ตรงนี้สวยมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปหาอะไรกินกันนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่คลองน้ำใส คลองหลูดหรือคลองน้ำใส ตั้งอยู่ตำบลหนองทะเล จังหวัดกระบี่ ที่นี่เป็นคลองน้ำจืดสายเล็กๆ มีลักษณะคล้ายๆป่าพุ เต็มไปด้วยเหล่าต้นไม้น้อยใหญ่ และที่นี่เขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งใหม่ของจังหวัดกระบี่ และใครที่ชอบพายเรือคายักนะครับ สามารถพายเรือไปชมต้นน้ำของคลองหนองทะเล ระหว่างเส้นทางได้เที่ยวชมโขดหินและภูเขาเล็กๆนะครับ ถึงแล้วนะครับ เขาทองฮิลก็เดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วนะครับ เพื่อนั่งรถขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะรอรถกันตรงนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวรถจะขึ้นไปทางถนนเส้นนี้นะครับ โอเคครับ รถมารับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน
โอ้โห วิวสวยมากนะครับ ที่เขาทองฮิลนะครับ เป็นคาเฟ่กึ่งร้านอาหาร มีบริการทั้งเครื่องดื่มขนมและอาหาร ที่นี่เห็นวิวทะเลเลยนะครับ เป็นวิวหลักล้านจริงๆ ถ้าเรามาที่นี่นะครับ คือเราจะจอดรถข้างล่างที่เมื่อกี้นะครับ ก็คือซื้อตั๋วคนละ 50 บาท แล้วก็นั่ง2แถวของร้านขึ้นไปด้านบน ตั๋วรถสามารถนำไปเป็นส่วนลดค่าอาหารได้นะครับ ที่นี่เขามีทั้งโซนห้องแอร์และโซนด้านนอกนะ สามารถเลือกนั่งได้ตามใจเลย ทุกมุมของร้านนี่ถ่ายรูปสวยได้แน่นอนนะครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก เครื่องดื่มผมลองสั่งเป็นโกโก้สตรอเบอรี่ โกโก้ที่นี่รสชาติเข้มเลยนะครับ โกโก้เข้มข้น แล้วก็สตรอเบอรี่เป็นกลิ่นแบบหอมนะครับ
รสชาติโอเคเลยนะครับ ก็เข้มข้นระหว่างโกโก้กับสตรอเบอรี่ เดี๋ยวสักแป๊บเราจะออกเดินทางต่อนะครับ เพราะว่ามีเวลาเหลืออีกไม่มากแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปที่สนามบินนะครับ จากที่นี่ไปก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาที จบภารกิจเรียบร้อยนะครับผมกับทริปกระบี่พีพี 3 วัน 2 คืน เป็นการเที่ยวแบบมาราธอนมากครับ ก็ถือว่าเหนื่อยใช้ได้เลยครับ ตอนนี้เรานั่งรอจะขึ้นเครื่องนะครับผม จากสนามบินกระบี่ไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม อันนี้บินตรงประมาณ 2 ชั่วโมง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ทริปหน้าเราจะไปไหนกันเดี๋ยวคอยติดตามกันครับ ไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับผม บ๊ายบาย